คนชอบถามเรื่องเกี่ยวกับรัฐสวัสดิการก็คือว่าจะเอางบมาจากไหน ผมต้องถามกลับนะ <laughs> ว่าทำไมเวลาที่รัฐบาลก่อนๆเอางบประมาณไปลงทุนกับเรือดำน้ำที่ไม่เคยใช้และไม่มีเครื่องยนต์หรือเอางบประมาณไปสร้างถนนหนทางที่ไม่มีคนวิ่งไม่มีใครเคยถามเลยว่างบประมาณมาจากไหนว่าเราไม่ปฏิเสธนักท่องเที่ยวตอนนี้โลกาภิวัตน์กำลังกินไทยแต่ไทยไม่ได้กินโลกาภิวัตน์เลยในระยะยาวในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้องรื้อกันอีกเยอะอันนั้นก็คงต้องใช้เวลาหมายที่สอง แปดปีเพื่อจะให้สิบปีต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยให้เป็นทศวรรษที่มีความหวังไม่ใช่ทศวรรษที่สูญหายเหมือนหนึ่งสิบปีที่ผ่านมา ครับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปครับการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตพรรคก้าวไกลหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ
ต้องพูดกันให้ชัดๆอีกที จุดยืนทางการเมืองของพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง
พอพอมาเป็นสสเนี่ยข้อจำกัดในการบริหารมันก็เยอะมากขึ้นถ้าเป็นหุ้นที่อยู่ในรัฐวิสาหกิจเขาก็ห้ามลงทุนแล้วครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบริหารผ่านกองทุนซะส่วนใหญ่ข้อจำกัดที่สองก็คงจะเป็นเรื่องของเวลาเวลาที่เข้ากับเวลาที่ออกอ่ะมันไม่มีเวลามานั่งดูตอนหลังเลยแก้วิธีโดยการดูที่เป็น dividend ตัว auto dividend ก็เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นไอ้พวกเทรดหุ้นด้วยตัวเองไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะน้อยลงหน่อยเพื่อที่จะให้มันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียที่มันเป็นทางตรงแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาจะได้เป็นนักการเมืองยาวๆต่อไป ก็สนใจในตัว Layer ทู อันใหม่ตัวใหญ่ๆตัวที่เป็น Blockchain Ethereum แต่ก็คือมีอยู่ สองสาม ตัวนะที่เป็นตัวใหญ่ๆที่ที่มันไม่ได้ high risk มากสักขนาดนั้นที่ก็สนใจอยู่บ้าง ก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับ Blockchain ในการบริหารภาครัฐเคยได้คุยกับทูตสวีเดนเขาก็เอา Blockchain กับการบริหารจัดการที่ดินมาให้ดูแต่ถ้าเกิดมันเอาขึ้น Blockchain เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะโชว์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนส่วนพวกไอ้ Central Bank Digital Currency นี่ก็อาจจะใช้ในการค้าขายระหว่างประเทศได้ดีลดเรื่องทาง transaction cost ในประเทศด้วยกันเราก็มี Prompt Pay อยู่ก็ยังหาจุดเทียบระหว่างความสะดวกสบายระหว่างถ้าเรามี stable coin ของรัฐเองหรือมีตัวที่ PromptPay ที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแค่ทางเลือกไหมหรือว่ามันมี advantage เหนือกันไหมเนี่ยนี่เดี๋ยวกำลังรอติดต่อฟังกับทางแบงก์ชาติอยู่อย่างตัวผมเนี่ยจบการเงินโดยตรงที่ธรรมศาสตร์ฟังรายการเวลาเขาเชียร์พูดอะไรไม่เชียร์พูดอะไรเราก็สามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์ต่อได้ถึงเวลาแล้วเอามาใช้จริงอ่ะเวลาเข้าเวลาออกเวลาในการดูแล การที่เราจะไป short ไหมไม่หรือ long อะไรทั้งหลาย มันต้องมีทั้ง financial hygiene แล้วก็ digital hygiene นะในเด็กสมัยใหม่ อันนี้พูดในฐานะพ่อของลูกเลยผมก็พยายามสอนลูกสาวผมพี่พิมพ์เนี่ย เวลาไปที่ห้างก็จะมีธนาคารที่ไปเปิดในห้าง ผมก็จะพาลูกเข้าไป แล้วก็บอกว่าเปิด savings ได้ไหม แล้วผมก็จะถามเขาว่าให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็ให้เขาอธิบายให้ลูกสาวผมฟัง เพื่อที่จะให้อธิบายให้ฟังว่าดอกเบี้ยคืออะไร แต่ว่ามันก็ต้องเริ่มสอนกันตั้งแต่เด็ก เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาการเงินส่วนตัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเป็นเรื่องของการศึกษาด้วยแล้วก็ของเรื่องของรัฐด้วยที่ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยมันเยอะมากจนกระทั่งไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่น ไม่ต้องไปคิดเรื่องเงินออมว่ากูคิดยังไงว่าคืนนี้จะเอา กินอะไรให้มันมากกว่าไข่ต้มดี ผมคิดว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปากท้องเนี่ยสำคัญเนาะแต่จะพักไว้ก่อนเพราะว่าต้องลุยกันที่เรื่องการเมืองคุณต้องเข้าใจว่าปัญหาทุกอย่างที่กำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจท่านณปัจจุบันน่ะมันขึ้นอยู่กับกฎหมายและงบประมาณของประเทศมาจากการเมืองว่าใครไปเป็นนายกรัฐมนตรีใครเข้าไปเป็นสสสสคนนี้จะโหวตกฎหมายแบบนี้ให้หรือไม่เรื่องของปากท้องเนี่ยผมคิดว่าเรื่องแรงงานกับ เอส เอ็ม อี เป็นคนที่จะทำให้ตอบโจทย์แล้วก็ตรงจุดได้มากที่สุด เพราะว่างบ เอส เอ็ม อี ปีที่แล้วเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ล้านครับ ทั้งๆที่ เอส เอ็ม อี นี่เป็นคนหมู่มากในเศรษฐกิจไทย เพราะฉะนั้นเราถึงได้ต้องมีนโยบายที่จะต้องมีแต้มต่อให้กับ เอส เอ็ม อี ชื่อหวยใบเสร็จ เป็นนโยบายของไต้หวันที่มีความรู้สึกว่าคุณจะไม่อยากเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วคุณอยากจะเข้าร้านโชห่วยแทน ของพี่น้องแรงงานเนี่ยต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเอาเงินเฟ้อกับอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจบวกขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย จริงๆแล้วมันควรที่จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาททีนี้เพื่อที่จะให้แรงงานเนี่ยมี productivity มากขึ้น แต่ว่าที่สิ่งที่สำคัญกว่าไอ้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้เนี่ยก็คือต้องขึ้นอัตโนมัติและขึ้นทุกปี อันนี้เนี่ยจะดีกับนายจ้างตรงที่ว่ามันไม่กระชาก นายจ้างก็จะสามารถที่จะวางแผนได้ อีกอันนึงก็คงเป็นสุราก้าวหน้า เพราะแก้ได้ในร้อยวัน เราสามารถที่จะ decommoditize ได้เพิ่มจากปฐมภูมิให้เป็นทุติยภูมิได้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากโภคภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ แต่สามเรื่องเรื่องนี้ทำได้ในร้อยวันแรกที่ผมเป็นรัฐบาล เพราะไม่ต้องเข้าสภาและไม่ต้องใช้งบประมาณเพิ่ม ในระยะยาวในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้องรื้อกันอีกเยอะปรับโครงสร้างในการกระจายอำนาจกระจายโครงสร้างเศรษฐกิจแล้วก็หาอุตสาหกรรมใหม่ๆให้เราไล่กวดเศรษฐกิจโลก อันนั้นก็คงต้องใช้เวลาสมัยที่สอง แปดปี เพื่อที่จะให้สิบปีต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยให้เป็นทศวรรษที่มีความหวังไม่ใช่ทศวรรษที่สูญหายเหมือนสิบปี ถ้ามันมันกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้กระตุ้น investment ภายในประเทศก็ค่อนข้างที่จะยากโรงงานเวลาจะสร้างอะไรแล้วดูว่าภายในประเทศไม่มีกำลังซื้อเขาก็คงจะย้ายประเทศกันไปหมดแต่คราวนี้เรื่องของการแก้หนี้เนี่ยคุณต้องคุณต้องแยกให้เห็นให้ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นหนี้ที่มาจาก consumption เท่าไหร่และเป็นหนี้ที่มี asset back อยู่เท่าไหร่แต่ส่วนที่มันเป็น consumption โดยตรงนะครับอาจจะเป็นการเอาหนี้จากบัตรกดเงินอะไรต่างๆเพื่อมาแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอะไรพวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องถึงเวลาที่จะเอาหนี้นอกระบบมาเป็นหนี้รัฐบาลให้มา register กับเราเดี๋ยวเราจะเป็นคนไปส่งคนไปเจรจากับหนี้นอกระบบคนนั้นให้เองเปลี่ยนจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนให้กลายมาเป็นเหมือนกับ ห้า ปี มันก็ไม่ต่างกันกับ debt management สำหรับบริษัทเอกชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ คงต้องเริ่มต้นด้วยว่าไอ้สังคมสูงวัยเนี่ยมันเป็นปัญหาของคนทุกรุ่นทุกวัยเราเองที่เป็นวัยกลางคนก็ต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าไปด้วยสี่เสาครับที่จะสู้กับสังคมสูงวัยอันที่หนึ่งก็คือรัฐสวัสดิการที่จะต้องมีจริงนะถ้าให้เบี้ยผู้สูงอายุอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับมันน้อยเกินไปเราคิดว่ามันต้องอยู่ที่ สามพัน ก็คือเส้นความยากจนของประเทศไทยขาที่สองก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศูนย์ชราบาลนะครับให้สามารถที่ยังมีโอกาสที่จะเข้าหากันทำให้สุขภาพที่มีอยู่เนี่ยที่อาจจะแย่ลงเนี่ยมันดีขึ้นอันที่สามก็คงเป็นเรื่องของ universal design ที่ยังจะให้รู้สึกว่าเขายังสามารถที่จะช่วยตัวเองได้อยู่อันที่สี่ก็คงจะเป็นการที่จะทำให้เอกชนเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะมีแรงจูงใจในการที่จะจ้างงานผู้สูงอายุให้สามารถที่จะดูแลตัวเองต่อได้รวมถึงพวกเทคโนโลยีต่างๆในการดูแลผู้สูงอายุจะกลายเป็นโอกาสที่ชื่อว่า care economy ทันที รัฐสวัสดิการกับประชานิยมต่างกันสิ้นเชิงครับประชานิยมเนี่ยก็คือการกู้มาแจกเพื่อที่จะให้มีความนิยมจากประชาชนแต่รัฐสวัสดิการที่เป็น social welfare เนี่ยคือการลงทุนกับประชาชนจริงๆและไม่พิสูจน์ความจนและทั่วหน้าคนชอบถามเรื่องเกี่ยวกับรัฐสวัสดิการก็คือว่าเอางบมาจากไหนผมต้องถามกลับนะว่าทำไมเวลาที่รัฐบาลก่อนๆเอางบประมาณไปลงทุนกับเรือดำน้ำที่ไม่เคยใช้และไม่มีเครื่องยนต์หรือเอางบประมาณไปสร้างถนนหนทางที่ไม่มีคนวิ่งไม่มีใครเคยถามเลยว่างบประมาณมาจากไหนทำไมคนที่เสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกบอกว่าอยากจะขอลงทุนกับ human capital ถึงได้ถามว่าจะเอางบประมาณมาจากไหนแต่ถ้าเกิดต้องถามว่างบประมาณไหนอันที่หนึ่งก็คือรีดไขมันออกจากกองทัพประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านกำไรจากรัฐวิสาหกิจการเก็บภาษีที่ดินแปลงรวมภาษีความมั่งคั่งของคนที่ร่ำรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้นะครับหวยกลับขึ้นมาเป็นบนดินนะครับการสร้างเศรษฐกิจให้ไล่กดเศรษฐกิจโลกเพื่อที่จะให้มีฐานภาษีใหม่ๆอย่างเช่น Care Economy เป็นต้นรวมกันเนี่ยให้มันได้ สี่แสนล้านเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุที่เขาสู้มาก่อนเราเนี่ยในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งต้องเก็บออมเขาก็คือสามารถที่จะเอาไปใช้ได้แล้วก็สามารถที่จะดึงนักท่องเที่ยวดึงอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทยได้ สี่ห้า ข้อนี้คือมีเงินจ่ายทำได้จริงคืออะไรโดยที่ไม่ต้องเก็บภาษีของคนที่กำลังยากลำบากอยู่ เอส เอ็ม อี นี่ผมจะลดภาษีให้ด้วยนะ ทิศทางของประกันสังคมเนี่ยถ้าปล่อยอย่างนี้ไปอีกสามสิบปีเนี่ยเงินจะหมดของประกันสังคมถ้างบเหลืออยู่ตรงนี้ขอให้เทกลับมาที่ประกันสังคมเลยเพื่ออย่างน้อยให้มันดีขึ้นและขอให้เราสามารถปรับปรุงคุณภาพให้คนอยากจะกลับมาใช้ได้จริงเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าโอเคคุ้มค่านะที่ที่มึงตัดกูไปอ่ะอีกอันนึงที่สำคัญก็คือประกันสังคมมาตราสามเก้าสี่ศูนย์แล้วแน่นอนว่าก็จะต้องทำให้เป็นสองสูงไม่ใช่สองต่ำอ่ะก็คือถ้าเกิดคุณต้องการจะเก็บแต่ว่าคุณภาพคุณก็ต้องตามไปด้วย ช่วยเช่าหรือซื้อผ่อนบ้านมันไม่ใช่บ้านเอื้ออาทรหรือมันไม่ใช่เป็น government housing แบบทั่วไปถ้าคุณต้องผ่อนบ้านอยู่เนี่ยเราก็จะช่วยคุณส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันก็ต้องหาสมดุลให้เจอระหว่างการที่อนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาแล้วก็การที่ให้คนไทยเนี่ยมีอสังหาริมทรัพย์ที่มันไม่แพงจนเกินไปปัญหาหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนอมินีซะก็เยอะเราไม่ปฏิเสธนักท่องเที่ยวเราไม่ปฏิเสธโลกาภิวัตน์เราไม่ปฏิเสธนักลงทุนแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคนไทยด้วยเช่นเดียวกันตอนนี้โลกาภิวัตน์กำลังกินไทยแต่ไทยไม่ได้กินโลกาภิวัตน์เลย ตอบสั้นๆคำเดียวก็คือต้องมีโครงสร้างอำนาจที่เหมาะสมเจ้าภาพเนี่ยมันต้องมีอยู่ในสามระดับระดับนานาชาติระดับประเทศแล้วก็ระดับท้องถิ่นฝุ่นเขาไม่สนใจว่าเป็นเส้นแบ่งเขตแดนถ้าคุณคิดว่ามาตรฐานในการวัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาตรฐานในการปลูกข้าวโพดต้องมี จี เอ็ม พี ในประเทศไทยการที่จะเอาเข้ามาก็ต้องมี จี เอ็ม พี ด้วยเช่นเดียวกันเรื่องฝุ่นนี่มันมีคนที่เผากับคนที่รับปัญหาอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยรับมานานพรบอากาศสะอาดอาเซียนอาจจะต้องมีอันที่สองก็คือโครงสร้างอำนาจในระดับประเทศซึ่งแต่ละจังหวัดในประเทศนี่ไม่เหมือนกันคนที่ควบคุมและมีอำนาจก็คืออธิบดีกรมควบคุมมลพิษเขามีหน้าที่ทำได้อย่างเดียวคือขอร้องเพราะไม่มีอำนาจทางกฎหมายที่สั่งให้เขาไปปิดได้ คุณภาพชีวิตที่ดีก็คือชีวิตที่เท่าเทียมกันภายในประเทศไทยเท่าทันกับโลกแล้วก็มีทางเลือกที่มากกว่ากินไข่ต้มในแต่ละวันนะครับครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับชาว Money Buffalo นะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมมีการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลพรรคได้เบอร์ สามสิบเอ็ดนะครับถ้าให้โอกาสพรรคก้าวไกลก็จะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังครับก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไปด้วยกันครับ